สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะกินข้าวนำกันมื้อนี้กินแนวนี้เด้อพี่น้องค่ะ ผักหลายๆเลยผักบ้านๆนะพี่น้อง นี่ผักกาดหินแบบ นี่ค่ะ อยากเอาออกอยู่แต่ว่ามันต้องเอาวางทับผักนะพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อคือเก่าค่ะมาค่ะแซ่บนำกันเด้อพี่น้องข้าวยังคือแฉะๆแบบนี้บัดข้าวเหนียวห่อแฉะพี่น้องติดมือ มันติดมือ ข้าวเหนียว กินน้ำติดมือ
ลูบผมเดียว ผู้เฒ่าอย่าว่ามันเข้าติดมือให้ลูบผม
ลูบผมบ่ ย่างเผ็ด ก็เลยต้องบ่มีลูกโดดพี่น้องค่ะ มะเขือใหญ่มาก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วมัน
เดี๋ยวสิได้แล่น
บ่มี
แต่ว่าอย่าแล่นมื้ออื่นเดียวนะ
ครับ เพิ่นให้กินคำใหญ่ เพิ่นให้กินคำน้อย ผักกาด
ปลูกเอง ปลูกเอง
ปลูกเอง ปลูกผักได้กินอยู่พี่น้อง <laughs> เขาคำน้อยพี่น้องเหรอ ได้ยินเสียงคนเว้า ก็เลยหัน ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆนำกัน ของแซ่บอยู่นำผู้มักผู้เพิ่นว่า อยากเอาลูกโดดมานำอยู่ แต่ว่าอันนี้อย่างเผ็ด พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเผ็ด เป็นพริกขั่วเองพี่น้อง มันเผ็ด หอม
ผักหยัง ผักหยัง ผักหยัง
ผักมันปูพี่น้อง ผู้ใดเคยกินบ่คะ
รสชาติ
แต่ว่าส่วนมากก็กินออกฝาด
ๆ หวานอยู่
กินกับลาบแซ่บ
อันนี้
กาดหินต้นใหญ่ดีแล้ว นี่ทำเป็นตูมพร้อมพี่น้อง เพิ่นเอิ้นตูมหยัง ตูมมาเลย์ ตูมหยัง หิวข้าวจนมือสั่น
เบิ่ง
บ่จักชื่อ
สีหอมๆ
ต้นใหญ่ค่ะ เปลี่ยนค่ะ แบบเฮียนได้ใจเลยพี่น้องค่ะ ข้าวคำหน่อย ปลูกไว้ได้กินย้อนอยู่ ผักติ้วผักหยังพี่น้อง มีครบเลย เกือบครบแล้ว บักเขือ บักพริก ปลูกเรื่อยๆ แนวเฮากินเนาะ ฝนมา เมื่อฝนสิบ่ตก กินข้าวแบบอยู่ข้างๆ ริมๆ รอฝนพี่น้อง เผ็ด กินผักแล้ว ฝนมาแล้ว
ไม่อยากได้งาน
ฝนมาแล้วพี่น้องค่ะ กินข้าวตากฝน สิได้ย้ายหม่องแล้วแบบ มันบ่อิ่มอะ
นั่งอยู่
แห้งแล้วเนาะ พี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยหลาย ฝนมา กินข้าวอยู่ข้างนอก ข้างหน้าบ้านเนาะ คลิปนี้ก็เป็นก้อยพี่น้อง เผ็ดๆ แซ่บๆ แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องเข้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอมีความสุขทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ <laughs>